ครับพี่น้องครับมื้อนี้ตุกับผมทนงชัยเนาะครับเดินทางมาบ้านหันเนาะครับมาเห็นอันไฟไหม้บ้านเพิ่นเนาะครับเรียงกันหลายสายอยู่พู้นน่ะหนึ่งสองสามสี่หลังแล้วพี่น้องเขาเอิ้นว่าเขาเขาเอิ้นว่าอันนี้เขาเอิ้นว่าวินาศวินาศภัยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะไฟไหม้นี่เนาะวินาศภัยว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้พู้นน่ะครับเรียงกันเสียหายหลายเนาะครับพู้นแต่ว่าจักหลังเนาะครับเป็นพุ่มเลยล่ะพี่น้องโอ้ยตาออนซอนเนาะไฟนี่ไฟนี่คันยามมันเกิดนี่พี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านคักเขาเอิ้นว่าวินาศไฟวินาศภัยนะครับบ่แม่นวาตภัยเดะพี่น้องวินาศภัยเขาเอิ้นว่าไฟไหม้วินาศภัยเนาะครับพี่น้องเนาะบ่มีแนวเหลือคันไฟได้เข้าหม้องใดเนาะครับพี่น้องเบิดเท่านั้นครับนะครับสุดโตนเนาะครับเนาะนี่อันตรายครับน่าเสียใจเพี้ยทางนี้ก็ได้ไหม้ครับสวัสดีครับ